ประกาศเลื่อนงานแต่งแล้วสำหรับคู่ฮักสุดปัง แอน อรดี บอย ศิริชัย จากการเปิดเผยบอกว่าที่ประกาศว่าสิหมั้นวันที่ 29 เมษายน 2566 และสิไปแต่งเดือนมกราคม ปีใหม่ 2567 ล่าสุดทางบอย ศิริชัย ได้ออกมาเปิดเผยที่บอกว่าสิแต่งเดือนมกราคม ปีใหม่ บ่แต่งแล้ว สิเอาให้มันแล้วมื้อเดียวกัน หมั้นวันที่ 29 เมษายน ปลายเดือนนี้ หลังจากหมั้นแล้วก็สิแต่งเลย บ่ให้มันยืดเยื้อ เรื่องนี้แอน อรดีก็บอกว่าได้ฮู้เรื่องราวแล้ว คุยกับบอย ศิริชัยแล้ว เฮ็ดให้มันถูกต้องตามประเพณี สิได้จบๆ ไป ตอนนี้เป็นแฟน และหลังจากวันที่ 29 ก็สิเป็นคู่ผัวเมียกันแล้ว สำหรับแอน อรดี และบอย ศิริชัย ก็ขอแสดงความยินดีนำ